สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 3 มีนาคมพระธรรมกันดารวิถี 28 29 30 28 พูดถึงเรื่องบูชาต่างๆมีหลายแบบมีหลายอย่างที่เราจะต้องถวายบูชาถวายประจำวันถวายพิเศษปาโตประจำแล้วแต่บทที่ 29 พูดถึงเทศกาลมีเทศกาลสำคัญต่างๆที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงแตรไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอยู่เพิงไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปัสกาเราเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มากมายและบทที่ 30 พูดถึงเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือคำปฏิญาณหรือเมื่อคุณได้ตกลงในนามของพระเจ้าในเรื่องใดๆกับใครก็ตามเราต้องรักษาสัญญาให้เรารักษาสัญญาเสมอและคนที่ยังไม่บรรลุภาวะหรือคนที่มีสามีคุณพ่อและสามีสามารถจะคัดค้านคำปฏิญาณนั้นได้แต่ถ้าไม่ก็ถือว่าคำปฏิญาณนั้นเป็นอันที่ใช้ได้ พระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้องให้เรารักษาคำมั่นสัญญาบอกไว้โดยเฉพาะยิ่งสัญญากับพระองค์นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ